เป็นแม่บ้านจบแค่ป .6 ทำอาหารแบบนี้ใครเขาจะกินกัน
ฉันกินค่ะ
ผมก็กินเหมือนกันครับ
เป็นถึงหัวหน้าแต่ขาดวุฒิภาวะความเป็นผู้นำสิ้นปีเจอกันแน่
นี่จ้ะ วันนี้มีผัดเผ็ดไก่ แกงจืดมะระยัดไส้ แล้วก็ไข่เจียวจ้ะ
หืมหอมมากเลยนุช
ใช่ครับหัวหน้า หอมทะลุปิ่นโตออกมาเลย
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพอดีเลย
สวัสดีค่ะท่านประธานค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ ฉันมีเรื่องจะแจ้งน่ะ เช้านี้จะมีผู้จัดการใหม่เข้ามา แต่ฉันมีธุระฝากต้อนรับเขาด้วยนะ
ได้เลยค่ะท่าน พวกเราจะดูแลให้อย่างดีเลยค่ะ
ว่าแต่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเหรอครับ
ถามทำไมล่ะจ๊ะพี่วอ ถ้าเป็นผู้หญิงพี่จะจีบเขาเหรอ
อุ้ย บ้า จะจีบได้ไง หวานใจไม่อยู่ตรงนี้ทั้งคน
ใครหวานใจพี่พูดบ้าเลยเนี่ย
พวกเธอห่อข้าวมากินกันทุกคนเลยเหรอ
อ๋อ เปล่าหรอกค่ะ นุชเขาทำขาย ว่าเห็นว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางหารายได้ของพนักงาน ก็เลยอนุญาต ท่านประธานโอเคหรือเปล่าคะ
โอเคสิ ถ้าไม่กระทบกับงานหรือเอาเวลางานไปทำก็ไม่เป็นไร
ขอบคุณมากค่ะท่าน
งั้นฉันไปก่อนนะ
ค่ะ
ครับ
กินกัน เดี๋ยวหมดเวลาพักเที่ยง
ค่ะหัวหน้า
พี่ให้จ้ะ ปกติพี่ไม่เคยแบ่งไก่ให้ใครเลยนะเนี่ย เขิน
ไหนบอกไม่กินกันแล้วไง มาแย่งซื้อก่อนแบบนี้ลูกค้าตอนเย็นจะได้กินไหมเนี่ย
โห ก็หอมขนาดนี้ใครจะอดใจไหว
ใช่ใช่พี่ว่าไม่น่าเหลือถึงลูกค้าตอนเย็นหรอก เดี๋ยวพวกพี่เหมาเอง
<laughs> เวอร์จริงๆเลยพี่วอ อะแล้วผู้จัดการคนใหม่มาหรือยังคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะคุณวา
ผู้หญิง แต่หน้าบูดเวอร์เหมือนไม่ค่อยชอบฉันเลย
ผมว่าผู้จัดการคนใหม่คงไม่ชอบที่หัวหน้าสวยกว่านะมั้ง
โอ้ยพูดไปเรื่อย
ทำไมล่ะคะ ผู้จัดการคนใหม่เขาไม่สวยเหรอคะ
ก็งั้นๆแหละ สู้น้องนุชของพี่วอก็ไม่ได้ สวยกว่าผู้จัดการคนใหม่ต้องเยอะ
พี่วอก็พูดเกินไป
นินทาอะไรฉัน ฉันถามไม่ได้ยินหรอ
คือ พวกเราไม่ได้มีเจตนาจะพูดแบบนั้นนะคะ
ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นของพวกเธอนะ แล้วนี่อะไร เธอทำอะไร
คือหนูทำแกงขายส่งลูกค้าตอนเย็นค่ะ
เรื่องส่วนตัว เอามาทำในเวลางานได้เหรอ
แต่หนูทำในช่วงพักเที่ยงนะคะ ไม่เคยเกินบ่ายเลยค่ะ
ไม่เกินบ่าย แต่ก็เอาของบริษัทมาทำทั้งแก๊สและวัตถุดิบด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่นะคะ ของทุกอย่างหนูซื้อมาเอง รวมถึงแก๊สหนูก็สั่งมาให้บริษัทใช้ด้วยค่ะ
แล้วใครอนุญาตให้เธอทำ
ฉันเองค่ะ
หัวหน้า เป็นถึงหัวหน้าแต่ขาดวุฒิภาวะความเป็นผู้นำอ่อนปวกเปียกไร้วินัยแบบนี้ สิ้นปีเจอกันแน่
มาค่ะ เดี๋ยววันนี้นุชเลี้ยงขนมจีนเอง
ไม่ต้องเลี้ยง จะเลี้ยงทำไม
ก็เป็นการไถ่โทษที่ทำให้หัวหน้ากับพี่วอโดนว่าไปด้วยไงคะ
หืมน้องนุชนี่ทั้งสวยทั้งใจดีเลยนะเนี่ย
ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบใจนะ กิน
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีจ้ะ ไหนเช้านี้เธอทำเมนูอะไรเหรอ
หนูคงไม่ได้ทำแล้วล่ะค่ะ
อ้าวทำไมล่ะ ติดปัญหาตรงไหนหรือเปล่า
เออ มันเป็นคำสั่งของผู้จัดการคนใหม่ค่ะ เขาห้ามไม่ให้หนูทำแล้ว
ผู้จัดการคนใหม่
เสร็จแล้วจ้ะ
หอมจัง
ไอ้วอ มาเดี๋ยวพวกเราช่วยห่อ
ทำอะไรของเธอ กล้าขัดคำสั่งฉันได้ไง
ที่หนูขัดคำสั่งก็เพราะว่าหนูคิดว่ามันไม่ถูกต้องไงคะผู้จัดการ หนูอยากให้ผู้จัดการลองใช้สติและเหตุผลคิดดูนะคะ ว่าสิ่งที่ทำมันถูกต้องแล้วเหรอคะ
เธอจบอะไรมา ฉันถามว่าเธอจบอะไรมา
หนูจบป .6 ค่ะทำไมเหรอคะ
นี่ไง เพราะเธอจบแค่ป .6 ไง เลยไม่มีวุฒิภาวะความเป็นลูกน้องที่ดี เป็นแม่บ้านจบแค่ป .6 ทำอาหารแบบนี้รสชาติก็คงพื้นๆใครเขาจะกินกัน หรือถ้ามีคนกิน คนพวกนั้นก็คงมีวุฒิภาวะไม่ต่างจากเธอ
ฉันค่ะ ฉันกินค่ะ
ผมก็กินเหมือนกันครับ
ดี มีใครกินอีกไหม
ฉันก็กินด้วย ฉันและคุณแม่ของฉัน ติดอกติดใจรสชาติอาหาร ฝีมือของแม่หนูคนนี้ คนที่เธอดูถูกเขา ว่าจบแค่ป .6 และเธอ ก็ดูถูกทุกคนว่าไม่มีวุฒิภาวะ รวมถึงตัวฉันด้วย
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะท่านประธานบีไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะคะ
มันไม่ทันแล้วล่ะ ฉันว่าเธอนั่นแหละ ที่ไม่มีวุฒิภาวะพอที่จะเป็นผู้จัดการของที่นี่
หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่า เธอจะเป็นผู้จัดการที่อยู่ในตำแหน่งสั้นที่สุดในบริษัทนี้ไง ฉันไล่เธอออก
ไล่ออก ไม่นะคะท่าน บีมขอโอกาสหน่อยได้ไหมคะ นะคะท่าน นะคะ
ไม่มีโอกาสสำหรับคนอย่างเธอ
ท่านคะ ท่านคะ ท่านประธานคะ โอ๊ย โอ๊ย นี่ฉันจะไม่ได้เป็นผู้จัดการแล้วเหรอเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย เสียดายจัง สงสัยจะอดเจอผู้จัดการตอนสิ้นปีแล้ว <laughs> ห่อไก่กันดีกว่า
ได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะน้ำลายของเธอให้ชีวิตเธอแหลกเหลวอย่าได้เจอสุขใจที่เธอเคยคิดร้ายขอให้ได้พบเจอให้กรรมตาม